โอเคก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้เราจะมาลองใช้งานอุปกรณ์ Convrtor ที่ใช้ร่วมกับแอปพลิเคชัน Kugamer เล่นเกมในส่วนของเกม MOBA เกมตีป้อมเช่น ROV LOL นะครับเกมฮีโร่อะไรต่างๆนะครับที่เล่นเป็นทีมแล้วก็เราต้องการใช้เมาส์และคีย์บอร์ดเล่นเหมือนกับเกมในคอมเลยเช่นพวก .A นะครับแบบนั้นเนาะที่เราอยากใช้นะครับในส่วนของวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาทำเกี่ยวกับการใช้งานเมาส์และคีย์บอร์ดเล่นเกมตัวของ MOBA ครับอย่างที่ได้กล่าวไปโดยจะใช้ผ่านอุปกรณ์ Convrtor ตัวนี้นะครับการใช้งานนะอุปกรณ์ตัวนี้ผมน่าจะอธิบายคร่าวๆแล้วกันเพราะว่าวิดีโอก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าใครไล่ดูนะครับหรือดูมาตั้งแต่ต้นก็จะดูว่าการต่อไฟยังไงนะครับการต่อคีย์บอร์ดยังไงซึ่งมันก็มีสัญลักษณ์ให้ดูอยู่แล้วนะครับว่าตรงไหนเป็นรูปคีย์บอร์ดตรงไหนเป็นรูปเมาส์ตรงไหนเป็นรูปแบตตรงไหนเป็นรูปต่อไฟเฉยๆนะครับของการต่อไฟนะครับสามารถเอาไปต่อกับหัวชาร์จของมือถือได้นะครับหรือ ยู เอส บี ของคอมพิวเตอร์ได้นะครับสามารถใช้ไฟ ห้าโวลต์เหมือนกันจากนั้นนะครับในส่วนของการใช้งานนะจะเห็นว่ามันมี cursor เมาส์อยู่เห็นไหมที่ที่ผมชี้ให้ดูนะครับ cursor เมาส์ตัวเนี้ยถ้าเป็นเกมแนว MOBA นะครับผมแนะนำให้กด เอฟ ห้า จะดีกว่านะในการปิดมันก็จะเลื่อนแบบนี้ให้นะครับแล้วก็เปิดลักษณะของการใช้งานนะครับเราใช้งานในส่วนของเกม MOBA เราก็ต้องเลือกรูปแบบเป็นเกม MOBA ด้วยนะครับในส่วนของแอปพลิเคชัน Kugamer นะเดี๋ยวผมจะกลับไปที่แอป Kugamer ให้ดูนะครับก็กดเลื่อนขึ้นแบบนี้เปิดแอป Kugamer ขึ้นมาโอเคครับตอนนี้ในส่วนของแอป Kugamer นะครับก็เปิดขึ้นมาแบบนี้แล้วรูปแบบที่ผมหมายถึงก็คือตัวนี้นะครับรายการมันจะเป็นเหมือนรูปดาวน์โหลดเห็นไหมครับให้เราคลิกเข้าไปมันจะมีหัวข้อของ MOBA เกมนะครับแบบนี้ถ้าเราเลือกเป็นแบบเกม MOBA นะครับเขาก็จะเซตระบบมาให้เลยซึ่งถ้าเป็นแบบเกม MOBA นะครับที่เขาเซตระบบมาให้มันก็จะตรงปุ่มที่เราต้องการเลยนะครับแล้วปุ่มสองปุ่มนี้นะครับที่มันเป็นรูปเมาส์มันจะอยู่ประมาณกึ่งกลางนะครับให้ดึงลงมาข้างล่างนะครับมือถือมันจะไม่เหมือนกันทุกรุ่นนะถ้าเกิดมือถือใครใช้งานแล้วมันไม่โอเคนะครับลองสลับดูนะครับแต่ว่าผมคิดว่าตัวเนี้ยลงมาแถวข้างล่างเนี่ยเมาส์มันจะสามารถเคลื่อนที่ไปในมุมกว้างได้นะครับลองทดลองดูแล้วกันนะครับของใครที่ตั้งค่าเหมือนผมแล้วใช้งานไม่ได้นะก็ลองก่อนแล้วกันโอเคในส่วนของปุ่มนะมันจะเป็นปุ่มของ D-pad นะครับ ดับเบิลยู เอ ดี เอส เนี่ยก็คือในการเคลื่อนที่ของตัวละครของเรานะในส่วนของการ action นะครับหรือการโจมตีก็จะเป็นคลิกขวาหรือคลิกซ้ายในส่วนของตีป้อมส่วนของตี creep เราก็กด spacebar นะครับผมจะดึง spacebar มาในส่วนของ skill ก็จะเป็นที่อยู่ใกล้ๆมือนะผมเชื่อว่าคนที่เล่น .A หรือเล่นเกมในคอมมานะครับน่าจะพอมี skill ตัวนี้อยู่บ้างลองใช้งานดูนะปุ่มพวกนี้เขาจะตั้งมาให้เลยนะครับตั้งมาให้แล้วตรงหมดเลยนะครับตรงหมดเลยในส่วนของ เกม ROV นะอาจจะมีที่เหลื่อมๆนิดนึงแต่เราก็ขยับเอาหน่อยปุ่มพวกนี้เราแทบจะไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยในส่วนของตัว map หากเราต้องการเปลี่ยนนะเราก็แค่กดที่ปุ่มให้มันเป็นสีเขียวก็กดตัว M ปึ๊บมันก็ขึ้นเป็นตัว M ให้เรานะครับตัวอื่นหากเราไม่แน่ใจนะก็อย่าเพิ่งลบมันออกแล้วกันว่าลองใช้งานดูก่อนหากมันใช้งานโอเคเราไม่ได้ใช้เราค่อยลบมันออกนะครับการลบก็ง่ายๆแค่กดตรงนี้นะครับกดให้มันเป็นสีเขียวนะแล้วก็กดที่คำว่าลบลบออกให้ดูก็ได้นะหากเราจะเพิ่มปุ่มนะครับเราจะทำยังไงกดเพิ่มตัวนี้เพิ่มมาพอเพิ่มเสร็จเราก็ดึงมาที่ช่องของ skill ที่เราต้องการนะใส่เลขสองเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับโอเคจากนั้นสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือกดบันทึกแล้วก็กดปิดไปสำคัญคือตอนที่เราเข้ามาในส่วนของตัวแอปแรกๆนะครับเราต้องกดกลับไปก่อนไปดูก่อนว่าเวอร์ชันมือถือของเรามันรองรับไหมนะครับมันเป็นแบบนี้ไหมมันเป็นสีเขียวแบบนี้ไหมในส่วนของการตั้งค่าผมไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะก็ใช้แบบเดิมนะหากใครต้องการให้มันเร็วให้มันช้าก็ดึงขึ้นดึงลงนะครับปกติแล้วจากนั้นเราก็มากดที่รูปฟันเฟืองดูนะครับในส่วนของรูปฟันเฟืองอ่ะสำคัญมากเลยถ้าเกิดว่าเราไม่กดเปิดตัววิ่งเนี่ยเราก็จะไม่สามารถใช้คีย์บอร์ด control หรือวิ่งได้นะแล้วก็เมาส์นะครับอาจจะคลิกไม่ค่อยได้นะพวกนี้นะให้เราเปิดให้หมดเสร็จแล้วให้เรากดตกลงนะครับจากนั้นพอเราตั้งค่าเสร็จหมดแล้วฟังก์ชันที่อยู่ในเนี้ยนะครับมันจะถูกดาวน์โหลดลงไปที่อุปกรณ์ตัวนี้คือ save ไว้เลยบางทีเราเข้ามาแล้วเปิดเล่นแต่มันจะไม่สมบูรณ์นะครับหากเราไม่ได้เปิดแอปพลิเคชันไว้นะครับลองใช้งานดูแล้วกันบางเครื่องมันอาจจะไม่สมบูรณ์นะบางเครื่องอาจจะดีๆหน่อยอาจจะใช้งานได้เต็มที่นะครับก็อย่างเช่นเครื่องผมเนี่ยคือ Android สิบสอง แล้วนะครับตอนนี้ เอ็ม ไอ สิบเอ็ด ที นะก็ระบบเครื่องมันก็จะสูงๆหน่อยนะครับแรมมันก็แปดกิกนะครับตอนนี้เหมือนมันจะมีปัญหาอยู่ก็จะเป็นพวก vivo Oppo Samsung นะครับอันนี้ใครจะซื้อมาใช้งานก็ต้องดูดีๆกันก่อนนะครับสามารถไปดาวน์โหลดตัว Octopus นะครับมา test ก่อนได้นะมา test แล้วก็มาทดสอบว่ามันใช้งานกับเมาส์บลูทูธได้ไหมนะครับหากใครมีเมาส์บลูทูธก็มาลองใช้เมาส์บลูทูธดูในส่วนของแอป Octopus นะครับมันค่อนข้างจะจำกัดเกมที่จะนำมาเล่นนะถ้าเป็นเกมพวก Roblox นะครับก็สามารถเล่นได้อยู่ในส่วนของ Octopus นะครับโหลดมาใช้งานกันดูโอเคเมื่อเราตั้งค่าตรงนี้เสร็จหมดแล้วนะครับให้เรากดกลับไปที่ช่องที่เราตั้งค่าไว้นะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อให้มันเสถียรที่สุดหากใครกดออกก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าผมจะใช้อยู่ในหน้านี้นะครับบางเครื่องอาจจะรันไปเลยโดยที่กดแล้วก็รูดปิดไปก็ได้แต่เครื่องผมมันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะครับก็ไม่รู้ว่าเทคโนโลยีเก่ากับเทคโนโลยีใหม่มันจะเป็นยังไงอาจจะไม่ balance กันก็ได้นะครับสิ่งต่อไปผมก็จะพับในส่วนของจอขึ้นแบบนี้ผมก็จะไปกดที่ตัวเกมขึ้นมาหากเราต้องการจะแคปหน้าจอนะครับผมแนะนำให้เราไปที่หมวดฮีโร่นะแล้วก็ไปกดฮีโร่ผมจะทดสอบฮีโร่สองสายนะครับก็คือสาย fighter กับ carry นะครับเพราะว่า fighter กับ carry ในส่วนของการใช้งานทักษะมันอาจจะต่างกันแล้วพอเรามาใช้อาจจะไม่ชินนะครับก็ลองลองปรับตั้งค่าดูนะไม่เสียหายอะไรผมก็จะมาที่การทดสอบนะก็ลองกดทดสอบนะครับไปดูจากนั้นก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำก็คือกด เอฟ ห้า นะเพื่อให้เมาส์มันหายไป นะครับแต่ตรงนี้หากเราใช้มือกดก็ได้นะตรงนี้ใช้มือกดอัปเดตก่อนก็ได้นะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับในส่วนของเมาส์นะครับเมาส์เนี่ย cursor บางทีมันอาจจะอยู่ตรงที่ปลายเมาส์นะครับเวลาที่เราคลิกเนี่ยบางคนอาจจะคลิกไม่ติดนะครับเอาเมาส์มาเทียบแบบนี้อาจจะคลิกไม่ติดให้เราเลื่อนหาดูดีนะบางที cursor มันอยู่ที่ปลายเมาส์นะครับจุดที่ใช้ในการคลิกเราก็ต้องเลื่อนหาดูบางทีอาจจะคลิกไม่ติดเฮ้ยมันไม่ติดแบบนี้ก็ไปหาข้อมูลแล้วทั้งที่เรายังไม่ได้ลองให้หมดอันนี้ผมแนะนำไว้ก่อนนะครับเผื่อต้องการที่จะให้มันใช้งานได้หรือเราอาจจะลองไปก่อนนะครับนี้ผมก็จะเพิ่มจากนั้นนะครับเราก็กดปุ่มของเราได้เลยนะตัวของนะครับที่ซื้อของจะเป็น เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง นะ ก็ประมาณนี้นะครับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เห็นไหมว่ามันดึงไปด้วยเห็นไหมครับเพราะว่าปุ่มเคลื่อนที่ของเกมอ่ะมันไม่ถูก fix ไว้นะมันตั้งไว้ตรงนี้ก็จริงแต่ว่าถ้าหากว่าเราไปลากตรงไหนสักที่หนึ่งมันก็จะไปด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็อย่าไปซีเรียสนะครับในส่วนนี้มันสามารถใช้งานได้ผมถือว่าโอเคเลยแหละจากนั้นกดหนึ่ง สอง สามนะครับเพิ่มในส่วนของ skill ของเรานะครับหนึ่ง สอง สามเพิ่มให้หมดโอเคในส่วนของการใช้งาน skill ก็อย่างที่บอกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเป็น Q นะครับเป็น E เป็น R นะครับตรงนี้อันนี้ก็จะเป็น B นะครับกดกลับอันนี้เป็น F G ก็จะเป็น Green นะครับเขาน่าจะตั้งแบบ G F นะครับ F น่าจะเป็น Fight นะอาจจะย่อมาจากคำว่า Fight ก็ได้ในส่วนของการใช้งานนะโอเคจะเห็นว่าเมาส์ยังอยู่เนาะเราก็ต้องเอาเมาส์ออกเพื่อที่จะให้เราสามารถเข้าไปโจมตีได้นะครับก็กด เอฟ ห้า อย่างที่บอกนะครับพอกด เอฟ ห้า แล้วมันจะไม่มีในส่วนของอะไรเข้ามารบกวนนะครับหากเรากด tab tab มีไว้ให้เราซื้อของนะลองกด tab ดูปุ๊บนะครับนี่เห็นไหมครับของเรามันก็จะขึ้นมาแบบนี้อันนี้อาจจะกดยากนิดนึงนะเห็นไหม cursor เมาส์มันอาจจะอยู่ตรงกลางที่ปลายเมาส์เนาะมันก็อาจจะกดยากนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรแต่พอเรากดเสร็จแล้วนะครับเรากด tab ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับผมจึงไม่แนะนำให้เรากด tab ให้เรากด เอฟ ห้า แทนนะครับเพราะว่าฟังก์ชันมันจะได้ไม่ซ้ำกันจากนั้นพอเราเข้าโจมตีแล้วก็คลิกขวาแล้วก็คลิกซ้ายปกติเลยคลิกซ้ายผมก็ตั้งไว้ตีป้อมนะครับแต่ว่ามันสามารถตี creep ได้ด้วยก็โอเคไปนะครับแล้วก็กด spacebar ในการตี creep นะครับโอเคในส่วนของการใช้งานก็เราก็ทำการตั้งค่าหรือเล่นไปนะครับในส่วนของการใช้ skill ที่พุ่งนะเราก็แค่หันหน้าไปที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วก็พุ่งไปนะครับตรงนี้โอเคนะครับแล้วก็พุ่งมาแบบนี้นะมันก็จะใช้งานได้ถือว่าโอเคจากนั้นต่อไปผมจะลองใช้ในส่วนของตัวของ carry ดูนะครับจอมันอาจจะเล็กไปนะครับเดี๋ยวผมจะขยายจอให้นิดนึงนี่เท่ากันแล้วต่อไปนะครับกด เอฟ ห้า นะเพื่อที่เราจะออกจากในส่วนของตัวเกมเราจะได้ cursor เมาส์มานะครับก็ออกจากเกมไปผมก็จะไปเอา carry มานะครับในส่วนของการใช้งานเดี๋ยวเรามาดู carry กันโอเคพอเรามาที่ฮีโร่นะครับผมจะเลือกเป็น carry ผมจะใช้เป็นเทลแล้วกันนะผมชอบเล่นเทลนะ <laughs> เข้าไปที่ทดลองนะครับในส่วนของเทลกดยืนยัน จะเห็นว่ามีไอเทมพิเศษนะซึ่งไอเทมพิเศษก่อนหน้านี้มันจะเป็นตัว T นะครับลองกด T ดูนะครับเอาไม่ขึ้นนะครับผม T ไม่ขึ้นทำไงดีก็ลองกลับไปที่การตั้งค่านะครับหน้าจอของเราหน้าเมื่อกี้นะครับโอเคจากนั้นผมก็จะกด เอฟ ห้า นะเพื่อให้ cursor เมาส์มันหายไปแล้วเราก็กดยิงเลยครับปกติกดใช้ skill ครับนี่ heal ให้ตัวเองหน่อยนิดนึงนะ skill ที่หนึ่งครับ skill ที่สองแล้วก็หันหน้าไปผมเชื่อว่าคนที่เล่นเกมสายคอมมาอยู่แล้วน่าจะระดับหนึ่งนะ <laughs> น่าจะได้อยู่เนาะไม่โดนนะโอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของ ROV แล้วก็อุปกรณ์ Kugamer นะซึ่งผมลอง test ดูแล้วกับ เอ็ม ไอ สิบเอ็ด ที นะครับใช้งานได้ดีมากๆบอกเลยว่าดีมากๆนะครับในส่วนของเครื่อง เอ็ม ไอ สิบเอ็ด ที แล้วก็อุปกรณ์ Kugamer ดีไม่ดีก็ดูจากที่ผม test ให้ดูนะครับสามารถใช้งานได้เนื่องจากว่ามันไม่ได้ค่อยใช้เมาส์สักเท่าไหร่อุปกรณ์ตัวนี้มันก็เลยไม่ผิดพลาดเหมือนกับเกมพวกเกมยิงนะพวก Free Fire ที่ผมทำวิดีโอให้ดูนะครับมันไม่ค่อยผิดพลาดเท่าไหร่มีคนเข้ามาแล้วก็แค่กด skill ในคีย์บอร์ดของเราแค่นั้นเองประมาณนี้โอเคสำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับก็หากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูนะครับมีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ